อาหาร 5 อย่างทำให้ผิวพังแล้วก็แก่ก่อนวัย หลายคนที่ไม่อยากแก่ต้องฟังเลยนะคะ ห้ามพลาดเลย อย่างแรกคือมันฝรั่งทอดกรอบ ไอ้มันฝรั่งแผ่นๆนี่แหละค่ะ ขนมขบเคี้ยวที่หลายๆคนอาจจะชอบ เพราะกินแล้วเพลิน แต่ข้างในเนี่ยบอกเลยว่ามันทอดมานะ มันก็จะมีทั้งไขมันด้วย รวมไปถึงคาร์โบไฮเดรตที่ขัดสีแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือคอลลาเจนหายทำให้ผิวเราเนี่ยดูแก่ดูเหี่ยวดูโทรมด้วย 2 นะคะ คืออาหารแช่แข็งอาหารประเภทแพ็คๆที่แช่แข็งเรียบร้อยแล้วต้องเอามาเข้าไมโครเวฟแบบนี้ค่ะ จะมีโซเดียมค่อนข้างจะสูงก็คือกินแล้วจะเค็มๆเนาะพอโซเดียมสูงก็จะทำให้ตัวเรามันบวมน้ำแล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูแก่ดูเหี่ยวด้วยไม่เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ไม่ต้องทาน 3 ค่ะเบคอนหรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกไส้กรอกก็ดี หรืออาหารแปรรูปพวกนี้เนี่ย ส่วนมากจะมีอะไร มีไนเตรตสูง ตัวไนเตรตเนี่ยเราก็จะเข้าไปทำอะไรร่างกายทำให้ผิวของเราดูแก่ดูเหี่ยวดูโทรมดังนั้นไม่แนะนำนะคะ 4 ค่ะ ก็คืออาหารเค็มจัดเค็มจัดในที่นี้คือพอเราชิมแล้วมันมีเกลือสูงๆน้ำปลาสูงๆเค็มๆมากๆส่งผลเสียเพราะทำให้ ผิวของเราเนี่ยมันกักเก็บน้ำใต้ผิวมากเกินไปจะดูแล้วหน้าบวมตัวบวมนะคะแต่ในที่นี้ไม่ใช่บวมแล้วมันดูตึงนะจะทำให้ผิวดูเหี่ยวด้วยแล้วก็ดูโทรมไม่สดใสค่ะดังนั้นควรเลี่ยงอาหารที่เค็มจัดกินเป็นรสกลางๆจืดๆเข้าไว้จะดีกว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใสด้วยแล้วก็ไม่แก่ด้วยนะคะและสุดท้ายอย่างที่ 5 ก็คืออาหารฟาสต์ฟู้ดนั่นเองสังเกตดูอาหารฟาสต์ฟู้ดมักจะไปทอดอยู่ในอุณหภูมิที่สูงมากๆตัวนี้ต้องระวังเลยเพราะอุณหภูมิที่สูงมากๆจะทำให้อาหารเนี่ยมันปล่อยออกมาคือสารอนุมูลอิสระค่ะสารอนุมูลอิสระกินเข้าไปเยอะๆก็ทำให้ผิวแก่ก่อนวัยแล้วก็ทำให้เกิดริ้วรอยต่างๆมากมายก็โดยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์กินผักผลไม้หลากสีดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตรนอนพักผ่อนให้เพียงพอรวมถึงอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกวันด้วยเป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะสำหรับใครที่เป็นฝ้าไปแล้วเกดแนะนำตัวนี้นะคะที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นลดอาการแสบแดงแสบกร้านได้ด้วยใช้เช้าเย็นควบคู่กับบีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มแล้วก็ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYชุดนี้เซตนี้จากKETHYในราคาพิเศษทักเข้ามาได้เลยนะคะนี่เลยค่ะ